ผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสลักศรีสารศาสตร์บัญชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร ซึ่งมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ผลการดำเนินงานด้านกายภาพ โรงเรียนมีบริเวณสนามฟุตบอล ลานกีฬาอเนกประสงค์ โดยบริเวณรอบๆโรงเรียนมีอาคารเรียนสะอาด ปลอดขยะ บริเวณห้องน้ำ ห้องสุขาสะอาด บริเวณโรงอาหาร และห้องครัว สะอาดถูกสุขอนามัย ห้องเรียน ห้องพักครู ห้องปฏิบัติการอื่นๆสะอาด โดยมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนอย่างหลากหลาย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการกำหนดพื้นที่โซนนิ่งสำหรับเด็กปฐมวัย นักเรียนระดับประถมศึกษา บริเวณโรงเรียนร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู เป็นระเบียบสวยงาม และมีการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ห้องเรียนมีอากาศถ่ายเทที่ดี โรงเรียนมีสนามเด็กเล่นหรือที่นั่งเล่นสำหรับนักเรียนที่มีความมั่นคง ปลอดภัย มีป้ายแสดงสัญลักษณ์ความปลอดภัย อาคารเรียน ห้องเรียน อาคารประกอบ ห้องปฏิบัติการ ห้องสุขาสำหรับนักเรียนและครู มั่นคง มีการกำจัดขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบ ปลอดภัย และมีแนวทางปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา ด้านผู้บริหาร จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น มีโครงการ กิจกรรมตามจุดเน้นของสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์ กำหนดเป้าหมายพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ แผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารจัดการตามแผน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน กำกับติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล ผู้บริหารกำหนดนโยบายกลยุทธ์ เครื่องมือนวัตกรรมการบริหาร โดยมีการนำเครื่องมือและนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ซึ่งมีการนิเทศติดตามประเมินผล และพัฒนาปรับปรุง เผยแพร่นวัตกรรม การพัฒนาเครือข่าย จัดทำแผนโครงการ โดยมีกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกันกับภาคีเครือข่าย ซึ่งมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินงานตามแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกันกับภาคีเครือข่าย มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผล ผู้บริหารมีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์กรวิชาชีพต่างๆ นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา และมีการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ด้านครู ครูผู้สอนในระดับชั้นประถมวัย มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ Health Model กับการพัฒนาทักษะชีวิตสำหรับเด็กปฐมวัย ซึ่งนำมาจัดกิจกรรมในชั้นเรียนให้มีความหลากหลายต่อการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย และครูผู้สอนในระดับประถมศึกษา มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบ Plan Model ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง โดยครูผู้สอนมีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และมีการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์ ผลงานจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านนักเรียน เด็กปฐมวัย สามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีวินัย ใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เด็กมีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย มีสุขนิสัยที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตใจที่ดีงาม สุขภาพจิตดีและมีความสุข เด็กสามารถชื่นชม แสดงออกทางศิลปะดนตรี การเคลื่อนไหว ระดับประถมศึกษา ผู้เรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ผู้เรียนรู้หน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่วนรวมทั้งในและนอกห้องเรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทย สื่อสาร คิดคำนวณ และสามารถนำความรู้ทักษะที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านชุมชน จากการตอบแบบสอบถามจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ผู้ปกครอง องค์กรชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ให้การส่งเสริมสนับสนุน ยอมรับ เชื่อมั่น และมีความพึงพอใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียนระดับมากที่สุด